โอ้โยหวัดดีทุกคน เราอยู่กับเกมอะไร เฮ้ยเดี๋ยว ยินดีต้อนรับสู่FUYUKA Channel นะครับ กับเกม Roblox Map Infected เป็นแบบ Public Test ใช่ไหมพี่ ไออะไรเกิดอะไรขึ้น ซอมบี้ชนะ Welcome Welcome จ้า รวมเล่นได้เลยเนาะ <coughs> เออทุกคนทุกคนต่อจากนี้จะเป็นความเอ๋อของคนอัดคลิปนะทุกคน <laughs> อย่าอย่าไปสงสัยมาก อย่าไปสงสัยมากทุกคน เอ้ย อย่าวิ่งตามดิ เนื้อผมไม่อร่อยให้พวกพี่กินหรอก เหนียว เหนียว เนื้อเหนียว ลิงเนื้อเหนียว กินไม่อร่อยหรอกพี่ คนแย่แล้วผมลืมเปิดไมค์ตอน โอเค ท่อนแรกเราเราตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตามนั้นเลยครับ
เฮ้ย มีเด็กเข้าใหม่ในช่องเราทุกคน เด็กเข้าใหม่ เด็กเข้าใหม่
อืม โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมเจออะไรก็ไม่รู้ด่านฟ้า ผมอยู่ข้างบน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ทุกคน บั๊กบั๊กผู้พัฒนามันไม่ได้เอาออก
อา
<laughs> นี่เลยเนียนแนบเนียน เฮ้ยเดี๋ยวนะปึ๊บเฮ้ย รอดละ โอเค มีคนอันนั้นเป็นหนึ่ง โอเค ทุกคนผมรอดละ ผมอยู่ข้างบน
อืม
<coughs> เหมือนเล่น เหมือนเล่น Phantom Forces อยู่จริงๆด้วย
บรรยากาศคล้าย ๆ กันนะครับ
ใช่คล้ายมาก เฮ้ย แล้วซอมบี้ตัวนี้มันไม่ละความพยายาม เฮ้ย เกมนี้มันทำให้ซอมบี้มันฉลาดได้ไงเนี่ย นับถืออะ
อืม
เฮ้ย นับถือจริงนะเนี่ย มันทำให้ซอมบี้ฉลาดได้อะ มัน
<clears throat>
มันไม่เหมือนเกมที่เราเคยเจอกันอะ เวลานั่งเล่นใช่ป่ะล่ะ
ครับ
เออ ซอมบี้มันไม่
งั้นแหละ
มันไม่ฉลาดเท่าเนี้ย
อืม
เฮ้ย ใครอยู่ข้างล่างผมอะ พี่นมเหรอ นั่น พี่นม พี่นมพี่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้น แต่ตอนเนี้ย พี่ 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 พี่ขึ้นได้ไหม มันขึ้นทางนั้นไม่ได้ พี่ออกมา ออกจากตึก เดี๋ยวกันให้เร็วรีบออกจากตึก มันขึ้นทางนั้นพี่ข้างในข้างใน แต่ข้างในมีซอมบี้นะ บอก บอกก่อน ถึงบอกไงพี่ พี่ พี่ทิ้งผม <laughs> โอ้โอเคไม่เป็นไร เราจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะสู้ศึกหนักคนเดียว มาดิ มาดิ เร็วเร็วรีบขึ้น รีบขึ้น เฮ้อ ลาละ ทีนี้ลาละ เชี่ย ซอมบี้โคตรล้ำ เกมนี้
อืม
พวกยูอ่ะ พวกยูที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ พวกยู พวกยูอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่เกี่ยว
เฮ้ย อย่ายิงกันดิ
ผมไม่รู้ไม่เกี่ยว
แหม พวกยูก็
ศพมันตื่นได้นะเช็คเช็คศพไปเลย
อืม
อืม
ศพมันตื่นได้เช็คศพไปเลย
<clears throat>
ได้
แล้วทำไมเราเล่นซอมบี้แล้วมันไม่มีสติปัญญาหรือแบบ ability เลย งง
อืม
เฮ้ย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 ตาดาดาดาแดมแทมแทมเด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 มเดมเดเดเดม
ตัวหลัง
เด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 ม
โอ้
หัวร้าย หัวร้าย หัวร้าย
อ่า
ฮะแน่ อยากดูต่อใช่ป่ะ อยากดูต่อต้องทำไง ต้องทำไง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ดิ เออ ทีเนี้ยแค่ช่วยกันทำมาหากิน จบ บาย อ้าว ยังไม่ไปกันอีก เฮ้ย ไปได้แล้ว ไม่มีแล้ว อะไร รออะไร ไม่มี ไม่มีแล้ว บอกว่าไม่มี ไม่มีอะไรให้ดู หยุด มันไม่มีหรอก เซาซีจัง เคลียร์เคลียร์ปะ ไปดูต่อ โอ้
ไม่เอาหนีดีกว่าไม่อยู่ละ
เฮ้ย นาน หนีกันด้วย
หนีแล้วไม่อยู่ละ
จะอยู่ก็อยู่แบบเกาะกลุ่ม <laughs> เป็นก็เป็นด้วยกัน <laughs> นั่นโดนตามตัวไปแล้วหนึ่ง <coughs>
อืม
ไป ไป
โอ้ shit
โอ้ โอ้ มันมากันแล้ว ดูจากท่าเงินน่าจะได้ยากน่าดู เนี่ย ไอ้พวกแทงพวกเนี้ยโคตรเกลียดเลย
นะครับ <clears throat> ยิงหัวเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตาย
ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวเขียวๆอันนั้นนะโคตรเกลียดอะ <coughs> เออ อยากเล่นโหมดไหนแม่เลยอะ
โอ้
อืม
ใจเย็นครับเดี๋ยวตายเอาซะก่อน
<chuckles> โหมดไหนแม่ <laughs>
อืม
เฮ้ย
อืม
<coughs> เออ อยากรู้ว่าไอ้ปืนร้อยนัดนี่เราได้มาจากไหนกัน เออ
ซื้อครับ
ต้อง ต้องเติมเหรอ
เปล่าซื้อได้เลย
ร้อยนัดอะนะ
ใช่
ทำไมร้อยนัดผมซื้อไม่ได้ มันเขียนว่าล็อก
อืมเวลอาจจะไม่ถึง
ต้องเวลถึง
อืม มันมีเลเวลต้อง ต้องมีเลเวลถึงด้วยอะไรนะ ไม่ใช่ว่ามัน
ใช่ครับผม
มันศูนย์เหรอ ไอ้ร้อยนัดอะ กระสุนผมหมดแล้วนะ
เอ่อโอ้
เออเห็นกล่องขาวๆข้างหลังแต่ละเก็บ
อันไหนอะ กล่องขาว
ที่มันเป็นไอคอนขาวๆอันนั้นตรงนั้นแหละ
ๆ โอเค ผมเห็น
ไอคอนขาวๆหันหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่นั่นน่ะอยู่ตรงพื้นนั่นแหละเก็บได้
ผมได้กระสุนมาแล้วเรียบร้อย ผมโคตรเกลียดไอ้ซอมบี้ล่องหนเลย ไม่ก็แบบไอ้ที่มันกระโดดเข้ามาได้
อืม
ยังเกลียดเลย อ๋อ แล้วก็ทุกคนอย่าตกใจไป นี่ก็แค่ผมโดน เอ่อ shockwave เฮ้อ
โอ้
ซอมบี้อะไรเนี่ย ตัวไหนมันทำเนี่ย
โคตรมัมมี่เอ็กช็อต
อืม อืม
<laughs>
โห เฮ้ย เฮ้ย
มัมมี่เอ็กช็อต
แสดงว่าต้องอยู่ใกล้ๆแบบนี้ละ
พยายามบอกว่ายิงให้มันแบบมันติด knockback กลับไปถ้าได้ดูว่ามันเหมือน
ต้องยิงหัว ต้องยิงหัว
มันมัมมี่เอ็กช็อต
<laughs>
เออเหมือนมัมมี่เอ็กช็อต
เฮ้ย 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 มันฟื้นได้ด้วย มันฟื้นได้ด้วย
knockback ก็ทำได้ชิล
อืม
พยายามอย่าแบบว่าอย่า reload กระสุนพร้อมกันไม่งั้นแบบว่ายาก
ประเด็นคือปืนผมมีแค่นี้แล้วด้วยไงเหลือแค่ปืนพกแล้วอะ
ไม่เจอนี่เหรอ
ไม่อะตอนนี้ไม่เจอแล้วอะเหมือนเหมือนมัน
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยเช็ค
เออ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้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 ขาหักโอ้ขาหักเฮ้ย ยูยูพวกยูพวกยูใจเย็นพวกยูพวกยู ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออพี่ฟกเราก็รู้จักกันมานานนะพี่
โคตรมัมมี่เอ็กช็อต
ใช่พี่พี่พี่รู้เลย
โอ้
โอ้
เหมือนแบบอะไรนะน้าแมนอะเหมือนโดนอันนั้นอีกแล้วอะ
อ่า เดี๋ยวครับ หักเหลี่ยมโหด
แย่ แย่
อืม
ทำไมซื้อเอเคได้ปืนร้อยนัดมาแทนไอเช่นนี่แม่งโคตรหลอกเลยนะ หลอกขายผู้บริโภค
เกมหลอกลวงเกมหลอกลวง
หลอกขายผู้บริโภค
โอเคเดี๋ยวเออเราเราไม่มีใครมาติดต่องานหรอก
เฮ้ย
อืมอ๋อเขาเขาเข้าใจเลย
เฮ้ยคุณคุณไปไหนแล้ว เรา
เจอครับ
เราเราไม่เข้าใกล้ด้วยกันหน่อยเหรอ รักกัน
บายบาย
รักกันรักกัน
บาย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 
บายบาย
บายบาย
เนี่ยก็ก็ถ้าหนึ่งในนี้ใครเป็นก็ก็ก็สวยอะ <coughs>
<coughs>
<laughs> ไม่ไว้ใจกันเลยใช่ไหมเนี่ย
จบเลย ได้อย่างงี้
โหยเจ๊ทำไมเสียง เอ เค มันแน่นอย่างนั้นนะ
นั่นกลับ
อืม
ระวังข้างหลังนอระวังข้างหลังนอ เตือนแล้วนอเตือนแล้วนอ
อืม
โอ้ยแรงใช้ได้
Help me help me help me help me
อืม เอิ่ม
help me help me
อืม
help me
เดี๋ยวช่วยยิงฮะ
อืม ช่วยยิงให้
โอ้ โอ้ oh my god oh my god
เดี๋ยวช่วยยิงไปเลยเดี๋ยวพี่ยิงข้างหลังฮะ
เฮ้ย
ผมก็ยิงของผมอยู่
ได้ด้านซ้ายมือ
เอาเอาแล้วแล้วแล้วทางเนี้ย
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
เออ
เอาเฮ้ย ทิ้งกันเลยเหรอ
เฮ้ย
โหทุกคน
ผมไม่ได้ทิ้ง
ทุกคนทิ้งผม
มือผมไม่ว่าง
อ๋อมือ
ยืนมองอยู่ไม่เป็นไร
ยืนมองอยู่ยังให้กำลังใจอยู่
อืม
อืม ไม่ได้
ซอมบี้ X-Shot แม่งเด้งเป็น X-Shot เหี้ยมันเด้งเป็น X-Shot
ทำไมต้องซอมบี้ X shot
แม่ง ก็เวลาเออเออเวลามัมมี่มันโดนยิงมันเนี่ยมันไม่มันไม่ตายเลยแต่มันดักดอกมันแบบว่า
มาแล้ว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 
มันจะติดตันแทน
นั่นปล้นเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
คนดีแท้
เฮ้ยปิดปิดเป็น semi ได้
อืม
<laughs> ทีละนัดได้นะน่ะทุกคนประหยัดกระสุนได้
ครับผมก็ค่อยๆหยอดอยู่
เหมือนข้างหลังเขาจะเริ่มขึ้นมากันแล้วนะ ไปช่วยข้างหน้าไปเดี๋ยวผมดูข้างหลังให้ก็ได้
โอเค
แต่กลัวมันแบบอยู่ดีๆมันพุ่งขึ้นมาข้างบนมากเลย
นะครับ ใช้ไหวพริบ
ไอ้ไอ้ข้างหลังเนี่ยไอ้ตรงบันไดเราอ่ะอันนั้นผมกลัวมากเลย
ใช่ไหมพี่
เออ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 
พวกสาวผมเลยรีโหลด
เริ่มไม่
ดาวมา
เริ่มไม่ไหวละเริ่มไม่ไหวละเริ่มไม่ใช่ละไอ้พวกนี้
ไม่มี game pass reload ไวอะสับไวด้วยก็ดี
โอ้
<laughs> นี่อะไรนะยก
ทำเป็น X-Shot ไปได้
ยกกระโหลกแดงยกกระโหลกแดง
เออ
อืม
<laughs> หมวกแดงหมวกแดงหมวกฮาเล่อะหมวกฮาเล่อะ
เชี่ยกูเกลียดการเขียนโค้ดแบบนี้มากเลยอะการที่แบบว่าเขียนโค้ดให้ซอมบี้มันเด้งเวลาโดนยิง
<laughs> มันมี F shot
โคตรมอมมอมมี่ช็อต
มอมมี่ X-Shot
มันเด้งแบบว่าฮามากไม่รู้เลยแบบ
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมกำลังเคลียร์ซอมบี้ที่มันกำลังวิ่งขึ้นข้างบน
สู้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมข้างหลังทำไมข้างหลังโดนอะไรข้างหลังโดนอะไร
เอไปเลย
นะครับเดินมาเลย
พี่ชิว
ได้มาละ
ข้างหน้าไหวกันใช่ไหมน่ะ
ไหวครับชิวๆ
ชิวอยู่ กระสุนหมดแล้วโอ
เฮ้ยร้อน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 โอ้ชิบหาย้ละ
โอ้โอ้โอ้อีโมจิไฟไฟไฟ
เจอกันครับ
อ้าวอีโมจิฮอตอ้าวเฮ้ยอ้าวตายอ้าวแตกหนึ่งสวยพี่สวย
ยังใครบอก
อ้าวยังไม่แตกเหรอ
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันค้างอ่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยน position ปั๊บ
แล้วแล้วเราจะไปไหนกันดีอะทุกคน
อยู่นั่นแหละซอมบี้มันแบบว่ามันไม่ได้ออกแบบให้แบบให้ปลากลัวได้
คุณแต่เมื่อตอนนั้นมันปลากลัวได้นะ
มันมันน่าจะไอ้นี่แม่งน่าจะไม่รู้มันน่าจะไม่รู้ว่าต้องไปเลี้ยงใครแล้วมันก็เลยเลี้ยงมั่ว
บอก
อันนี้อะไรกลางอาณาเขตเหรอ
บอกแล้ว
อันนี้อะไรกลางอาณาเขตเหรอ
เออพี่ว่าใช่แบบชัวร์ต้อง
อันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ บายบาย
อ่าบายบาย
บายบาย
บายบาย
วิ่งหนีละ
เจอกันครับ
เหมือนได้ยิงคนเด้งแบบ X shot อะ
ตรงนี้มันมีอะไรแบบนี้ตลอดเลย
อืม
อ้าว แล้วทำไมเป็นผมคนเดียวที่แพ้อะ
ยืนอยู่ในควันนานไปสะดุดสะดุดฟันเออสะดุดควันตาย
เว้ย โคตรโหด
โหดจริง
สุดยอด
ซอมบี้บัต you have footwork
โอ้โห
อะไรอ่ะ
พอเลยจบเลย
ต้องชนะสองร้อยรอบเพื่อที่จะได้ โอ้
เนี่ยนะครับ
ย
สู้ๆ
ไปเล่นเกมอื่น
ตายตายตาย ซื้อลูกซองมาเล่นก็ได้
ถ้าเกิดคุณอยากได้เกมสนุกสนุกเล่นพวกผมมีถิ่นบ้านเกิดอยู่
น่านทิ้งบ้านเกิดด้วย
ใช่ คุณอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จัก Decaying Winter
ไม่รู้จักเลยสักนิด
โอเค ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยพาไปรู้จัก ขอหาโอกาสที่ดีกว่านี้
ขอหาโอกาสที่มันดีกว่านี้ก่อน
น่าน โอกาสดีด้วย
ไม่ใช่หรอกว่ามันต้องใช้เวลาเข้าใจนาน
ใช่ คุณลองแล้วคุณจะติดใจ
อาจจะไม่
แต่แรกๆจะปวดหัวนะ
อาจจะไม่ติดใจก็ได้ ถ้าปวดหัวรอบแรกแล้วก็หลกกดออกเลย
ก็พูดถูก
จังหวะนี้
นะครับชิว
จังหวะนี้ ผมจะสวน ผมจะสวน
ๆอืม
อ้าว ถ้าเราเข้ามาในเขาวงกตแบบนี้แล้วเรา ตายก็ได้เลยนะเนี่ย ตายได้นะ อ่า มีคนตาย
ทำไมทำตัวเงี้ย
นั่นแหละคิดคิดบล็อก
ยัง ยัง
อืม
ยังพูดไม่ทันจบเลยอ่ะ อ่า มีคนตายได้นะครับ ชีเอ็ม เดี๋ยวมึงจะปูหาพ่อมึงอ่ะ
อืม
อ่า มีคน
ไม่ต้องไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย พอเลย หยุดเลย
โอ้โห
บูฮัม
ไม่
มามา
หมัดอา
ซอมบี้
จะจะมา
ลี บูฮัมหมัดอา
ไม่ไม่ไม่
จะมาฟง
ลี
เอ็กช็อต
จะจะมาจะมาฟงจะมาฟุตไม่ต้องเลย
ไม่เอ็กช็อตเลย
มันมีอะเต้นเพิ่มเลือด
เออทำไมเอไม่เต้นเพิ่มเลือดวะ
ให้หน่อย เดี๋ยวพี่เจอระเบิดช็อกโกแลตวาเลนไทน์ผมมาทีเดียวขอร้องขอ
นั่น
ขอร้องเลยอย่า
เอก็ถือมีดหมูวิ่ง
เฮ้ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน รอด้วย รอด้วย เออ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปโดนดักมุมปะวะ
เฮ้ย ยู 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 หยุดวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย เราจะวิ่งตามหมูมูฮัมหมัดอาลี นี่นะโอ้ยโอ้โห
อืม
ไอ้พวกนี้นี่ สเต็ปยังดี
เอาละ ความบันเทิงมันเริ่มมาจากนี้สินะ
มามามามูฮัมหมัดอาลีมีสองคนละพร้อมละ
อืมปวดหัว
<laughs>
เกาหัวยิกยิก
คุณเนเขาเข้าดิดไม่ได้จริงจังเลย
เอา
เออ อุ๊ยอะไรใต้มือ
อาจจะเป็นแมงมุมก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านผมไปเลี้ยงแมงมุม
<coughs>
เลี้ยงทุกอย่าง
ยกเว้นแมงมุม
อืมยกเว้นแมงมุม มีในห้องน้ำฝูงหนึ่งอะ
เฮ้ยคุณ เอ้ยเอ้ยเอ้ยซิกแซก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 
เอ้ย เอ้ย ทำไมมันเดินแปลกๆวะ
ซิกแซก
แปลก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 
ซิกแซก ซิกแซกนี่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  นี่นี่สเต็ปซิกแซกสเต็ปซิกแซกของศาลเจ้านี่นี่นี่เล่าเรียนมาจากวัดโซหลิง นี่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 ซิกแซกด้วย <laughs> ไปไหน นี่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 วิ่งตามวิ่งตามนี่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 ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเอ้ย
บายบาย เฮ้ยมีหันหลังด้วยอะไรเนี่ย
เขาเคาน์เตอร์บอก
เกินไปเกินไป
เกิดเกิดตรงไหนดีคุณเกิดตรงไหนดี
เกินไปเกินไป
ไปดูเนี่ย
แถวแถวนี้ไหมแถวนี้ไหม
เขาวิ่งเล่นกัน แป๊บนึง
เรารู้สึกมันจะโดนดักเกิดไงไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ก็ดิ
นี่ นี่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 ซิกแซกซิกแซกซิกแซกนี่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 ซิกแซกซิกแซก
เอาละ เริ่มไม่ตลกละ
โนโจก
ถ้าพี่ฆ่าผมพี่เป็นเกย์
ไม่เป็นไรเป็นอยู่แล้ว
โอ้ย
นี่สิ <laughs> ซิกแซก
โดนแก๊ง
แซนด์วิชแซนด์วิช
อร่อยเลย
พวกนี้คุณเนเขามีประชุมอะไรตอนเช้าแต่เขาก็ไม่ได้นอนเลย
รออะไร
ปกติสุดๆ
มาละเดี๋ยวเจอ ปืนมัมมี่เอ็กช็อต
<laughs> มัมมี่เอ็กช็อต
ได้มาของ
มันมีเมลมันมีเมเลด้วยผมนึงขอดูก่อนเผื่อมีมีดหมู
ทำไมต้องมัมมี่เอ็กช็อต งง
อ๋อ กูไม่เคยเล่นนะ
ก็เวลา เดี๋ยวดูดิ
กูเล่น
เชี่ยแม่งไม่อัปเดตอุ๊ยเชี่ยอะไรกัน ทำไมมดเยอะจังเลย
น่านมดเยอะด้วย
เนื้อหอม
กัด อ๋อเนื้อหอม
เนื้ออร่อยเนื้อหอม
เนื้อหอมเนื้อหอม
มือ มือมือพี่มันจะกินเหล็กอะ
บอกแล้วอย่ากินโดนัทเยอะให้คัดมัวแต่บอกอยู่นั่นแหละ
เออพี่ก็ต้องโบกอยู่ด้วย ไม่เห็นในสตอรี่ แต่ไม่ได้เอดูแล้ว
น่าน
Roblox
ใครอ่ะคนนั้นใครอ่ะ คนคนนั้นอ่ะ <coughs> แล้วแล้วแล้วทีนี้ผมจะเอาชีวิตรอดยังไงในเมื่อผมอยู่คนเดียว
สู้ๆครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาคุณก็ได้มาเรามารักกันเถอะคุณ
โอ้ย
มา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 
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
มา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 ผมรักคุณมากเลยนะเนี่ย
อืม
มดกัดแผลได้ลึกขนาดนี้เลยสุดยอดเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเข้าหลังเลย
ไม่รู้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 
<chuckles>
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่าตามมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<chuckles> ขอตามไปหน่อยไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้ไกล
ไม่รู้ ไม่รู้
<chuckles>
เฮ้ยด้านหลังมี ยู เอฟ โอ
<chuckles> ไม่เชื่อ <chuckles> ขี้โม
มีตุ๊กตา
ขี้โมขี้โม
อืม
ตุ๊กตาข้างหลังน่ารักมาก เอ๊ะระวัง
อืม พี่เคยเล่น X-Shot วะ
<laughs>
เฮ้ยมันเต้นยังไงอ่ะ
รออะไรอะ
มันเต้นยังไง
<coughs>
โอเคโอเค
เบดูโอ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ถูก
เฮ้ย
อืม
<coughs> ไม่มีอะไรครับ
หยุด
<chuckles>
หยุดกัดได้แล้ว ดูไม่ได้กินเหล็ก
บอกแล้วให้กินโดนัทน้อยๆไม่เชื่อ
เดี๋ยวเห็นไหม
ก็
ไม่
อืม เออเชื่อละเลิกยิ่งนับวันยิ่งเริ่มเหมือน X-Shot ละ
บอกแล้ว
อืม แล้วภายในบ้านเดี๋ยวค่อยอันนั้นตัดออก
อืม
เราเราจะคัดแค่ช่วงมีม
ใช่ครับเอาที่สะดวก
ก็ก็คงต้องไปอย่างนั้นแล้วคุณ แล้วแล้วเขาไปเด้งอะไรตรงนั้นเขาจะไปทำอะไรตรงนั้น
ปกติ
<chuckles> เฮ้ยคุณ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 คิดว่าเราจะมีชีวิตรอดอีกสักประมาณกี่วินาที
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ว่ารอดละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กระสุนผม กระสุนหมดแล้วเบอร์หนึ่งเดี๋ยววะ
หมดแล้วเหมือนกัน
ยังไม่หมดเลย
เฮ้ยแย่งใครดีใครได้
แต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องขาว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 กล่องใครไม่รู้แต่กล่องขาว
เลย หาหากล่องข้าว
เนี่ยไอตัวเนี้ยโคตรเกลียดเลยอะ
บายบาย
มาได้ละ
เฮ้ยปล่อยกันงี้ได้ไง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยดูอยู่
แต่ว่ามันยิงแล้วมันดับแบ็ค
อ๋อ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้กระโดดได้ <chuckles> อะไร <chuckles>
ปกติละ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวมีข้างหลังมามากเลย
ไม่มีข้างหลังเช็คแล้ว
เมื่อกี้มันใช้ Riding Elbow
คนละเกม
อ๋อ กระสุนหมดอีกแล้วเหรอเฮีย
กระสุนหมดเร็วมากเลยอะ
อืมผมเหลือเจ็ดนัดสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
ผมเหลือเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสามนัดละตอนนี้จะเหลืออีกแค่ไม่กี่นัดละ หลังจาก
นั่นก็วิ่งเลย
เจอกันครับ
เอระวังเอระวังนาดาก็เสร็จ
เฮ้ย เฮ้ยแต่แต่กระสุนแต่กระสุนปืนพกยังไม่หมดนะใช้ได้นะ
เฮ้ย
แต่น่าจะเอาไม่อยู่
อยาก
พี่ก็รู้ว่าเขาเรียกผมว่า
อยากซื้อบาเลส <laughs> ยอดหน้าผานกระสุน <laughs> ซอมบี้เอ็กช็อต
อืม นั่นแหละ คือแบบเห็น supply แล้วแบบว่าอยากวิ่งไปเก็บมาก
อืม
ฉันวิ่งไปเลยเลย
วิ่งอยู่เลยอะตอนนั้น
เฮ้ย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 เ
ใช่
แต่ดูทรงน่าจะโดนดัก
ฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนดีรออะไร
อุ้ย
เฮ้ยนั่นเฮ้ย <laughs> อย่า อย่า อย่าทำแบบนี้
ไอ้ซอมบี้มันงงอะไรอ่ะ
อย่า เฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ทุกตัวมันเป็นออทิสติมเอออทิส
โอ้โห
ออทิสติก
ทำไมทำตัวกันแบบนี้
ออทิสเลยไหมอะ
ไม่เป็นไร เจ็บ
เฮ้ยทำกันแบบนี้ได้ไงเนี่ยพวกยู พวกยูทำทำแบบนี้ได้ไง
ปกติ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงมาจากข้างบนเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มี
ปะเราเราไปตุยหลังเขากันดีกว่าคุณคุณไปซ้ายเดี๋ยวผมไปขวา
โห
พี่พบ
แสงวิทแสงวิท
ผมไม่อยากพูดงี้ด้วยแต่ว่าพี่ก็รู้ด้วยเขาเรียกผมว่าชายที่ไวที่สุดในไกอา
ใช่ไม่รู้อยู่
หมายถึงตายไวสุดอะ
เข้าแก๊งปุ๊บคนแรกเลย
เออ
ไอ้เหี้ยดักกอนเศษ
เฮ้ยผู้ผู้มีชีวิตชนะไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังมีโอกาสยังมีโอกาสทุกคน
โอ้ย
ยัง
ว้าว
เฮ้ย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 ไปไหนไปไหน กัดเลยกัดเลย
ไปแล้ว
กัดเลย มาก่อนมาก่อน ซิกแซกซิกแซกมูฮัมหมัดอาลีมูฮัมหมัดอาลี
เฮ้ย
อยู่ตรง
เฮ้ย มาก่อนดิ
โอ้โห
อยู่ตรง portal แล้วเป็นเอ้าเอาไปดิ
ต่อยเลย